あの日守ると決めた約束はこの胸に。
มึงยังติด RV อีกเหรอเกมที่ทำให้กูเสียตังค์เนี่ย
แล้วก็เสียตังค์กันหมดทุกคนนั่นแหละ
ใช่
ชั่วโมงหนึ่ง
ไอเสียตังค์ไม่ได้ว่าหรอกสังคมเกมเหี้ยมากพูดตรง
จริง
เรารู้กันมาสักพักแล้วล่ะ
ๆอืมไม่ใช่รู้มาสักพักอ่ะกูคิดจะเลิกมาสักพักหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอานี้ดีกว่า Face Off ดีกว่าการต่อสู้ที่เหมาะกับคนที่ไม่เหมาะกับคนที่ท้อแท้นี่ Face Off
อะไรคือ Face Off วะ
Face Off
ไม่เคยเล่น
ไม่ทันแล้วเพื่อน
มีแต่หมวดที่กูไม่เคยเล่น
ไม่เคยเหมือนกัน
กูไม่รู้มีแค่สี่คนไอ้ยมีแค่สามคน
เอาว่า เอาว่าสามสาวว่ะเอาแล้ว เอายืนกันโหมด2-2ได้ไหมเพื่อน
เอาอะ เฮียแล้ว
ได้เพื่อน
อันนี้
เออเนี่ยสามสาวเราต้องสามัคคัน
อันนี้ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เหรอ
เราต้องสามัคคันดีกัน
ต้องแมน อ๋อเรียกกูพิมพ์ผิด ความทรงใจ
ไอ้นี่ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เหรออันนี้
แล้วเกิดใหม่ได้แต่ว่าเราจะต้องทำแต้มมั้ง35โอ้โหโอ้โห35เลยเหรอวะแป๊บนึงนะ ระวัง
Targets in sight.
ระวัง
Tango down.
เฮ้ยโดนแล้วก็โดนไปที่เรา
อยู่ใน
เก็บไปจากกันดี
ข้างหลังฉีด
เฮ้ยขอเลยขอ
เออแม่งเล่นมีดกันให้หมดเลยสามคนเนี่ย เล่นแล้วปืนเปิด
Enemy in sight.
อุ้ย โอ้เรียบร้อยคิวแรกเลย
Tango down.
กูได้ปืนเลย
Target down.
จะเคลียร์ไม่ละเอียดกันเลยหรือไง
Contact with enemy.
เฮ้ย
Tango down. Enemy contact.
เฮ้ยซามูไร ซามูไรกับวิ่งไวนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะแมน
อะไรกับสมมติกับ engineer
Enemy down.
นี่มัน Metal Gear Rising นี่ Metal Gear
โอ้ยสมุไร
นี่มันอะไรกัน
ครับ
Enemy down.
เฮ้ย
เฮ้ยกูตายไปหนึ่งแล้ว
เรียบร้อยสมุไรร่วงต่อหน้าเลยว่ะ
<laughs> ซามูไร ซามูไรแพ้ลูกปืนวะ ชิบ
เอื้อ
Enemy contact.
เรียบร้อย engineer ร่วงแล้ว
Target down.
โอ้ยไหนกันวะไหนกันวะ
Contact with enemy. Tango down.
กูมีดพก
คือซามูไรตียาก
Enemy contact.
มีแล้วมีเหลือน้อยแล้ว
ไม้อย่างศักดิ์ศรีก็เช่นอย่างนั้นเหรอซามูไรสุดยอด วิถีวิถีบูชิโดอ่ะ
บูชิโด
วิถีบูชิโดอ่ะ
ไอ้
คาตานะ
เหี้ยดาบโคตรโกงเลยเหี้ยดีกว่ามีดอีก กูชอบกูชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออจิวข้ามเปลี่ยนกันดีกว่าเอาบ้างดีกว่า
เฮ้ยกูตายไปตั้งสองตัว
เฮ้ยไม่คิดมากไม่ค่าไหนก็ตามเหมือนกัน
กูไม่ได้วิธีซามูไรเลย
โอ้ยเย็ดแม่ สกอร์4,600ไอ้เหี้ยกูโดน report แน่เลย โปรเปิดโปร
เอออันนี้เปิดโปร
เออเหี้ยกูชอบมากเลยโหมดนี้เหี้ยวิ่งไวด้วยโอ้โหกูไม่ต้อง
ไม่มันจะมีนี่ไงถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้จำนวนเท่าไหร่มันจะนี่
กูไม่ต้องดักละ อ๋อ ได้ buff ใช่ไหม
จะได้ buff ได้ buff จากพระเจ้า
เออ ไอ้กูอยากเปิดโปรวิ่งเร็วแบบนี้ตลอดเลยโอ้โหกูวิ่งชอชอชอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนก่อนประแจไม่เหมาะแล้วเป็น engineer ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อะไรคือ engineer วะมันคือภาษาอะไร
engineer คือผสมวิศวะมั้ง
วิศวะ
อ๋อ นี่มันกลุ่มวีฟนี่หว่าโง่
วิ
ดาบสีแดงแจ๋เลยนี่มันปานตะวันนะเว้ย
ของตัดเลือดไม่ทันไง
มุกอะไรวะกูงง
เอาไม่ได้ดูโบรุโตะเหรอวะ
มันเป็น ตัวที่อยู่ในนารูโตะเว้ยเป็นร่าง
คุรามะไหนวะกูลืมแล้ว
ไอ้ยไม่ใช่นารูโตะเป็นร่างสถิตสักหางสักหาง
เอา ศิลาเข้าหาไงเออ
คุรามะไม่ตาย ตำนานวายุสลา
ไม่ตายไม่ตาย
ตำนานวายุสลา
กลับมาไม่ตาย
ก็ใช่
ตันมันจบแค่ภาคเดอะลาส
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไงว่าคุณลงมาแค่กลับไปเติมมานาเฉยๆแล้วเดี๋ยวกลับมาสู้ต่อในภาคหลัง
เออ อะไรคือโบริโตะกูไม่รู้จัก กูรู้จักแต่นารูโตะไอ้สัตว์ หยุดสักทีเอาตัวละครเก่าที่กูรักมากระทืบเนี่ย
กูเห็นซาสึเกะโดนแทงเนตแล้วกูแบบ
นี่สังสาระมึงคือใส่คอนแทคเลนส์สีม่วงใช่ไหม
ไอ้เหี้ย เห็นโดนแทงแล้วแบบ อะไรวะ
โห
อันนี้สังสาระของนายหลับไปไหนซาสึเกะ
ไอ้นั่นไงไอ้ชุดสีชมพู
ทำไมนายถึงไม่ใช้
ไอ้
เราไม่เคยเจอนายจริงๆ
ขนาด fan-made แม่งยังทำมาให้โชว์ให้ดูเลยเหี้ยแค่มือเดียวโคตรโหด
อยากกลับไปอยู่ในยุคเกะจริง
ถ้าเกิดเลือกตัวละครกูยอมเป็นอิทาจิเว้ยไอ้เหี้ยกูยอมหัวกำโขกกำแพงตายเว้ย
โอ้โหแรงตาย ไอ้เหี้ยเป็นจิรยาดีกว่า โดนอย่างน้อยก็โดนเบนเสียบตาย
อย่างน้อยก็ไม่โดนไปยับในภาคโบรูโตะเว้ย
เออไม่โดนพยายามในภาพ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ย เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันตายกันหมดแล้วเฮ้ยแมนเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห อันนี้มันต้องใช้ kill confirm กันเลยเนี่ย ใช่ป่าวะเอาไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ต้องใช้
คิว confirm
confirm แน่นอนครับผมเดินไป
เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ
แน่นอนครับ kill confirm ครับ คิวนี้ confirm เลย
แต่ โอ้ ไปจัดการมัน จัดการมัน kill confirm
กูตาย กูวิ่งโง่ไปนะสิ
Targets in sight.
คิว
Enemy down. Contact with enemy.
ไม่ใช่แค่ kill นะครับเร็วก็ยัง confirm
Contact with enemy.
มีคนดาบเล่นครับ
กูยังดาวเล่นอยู่ตอนนี้ ไม่รู้หาอะไรแล้ว
เอาว่า
ชุด
ตับรุไร
Jesus
ตัดรู้ด้วยตัว
ตับรุไรตก
เห็นตัวเขียวๆครับตัวเขียวๆอยากเล่น
นี่สมแล้วเนี่ยที่นายเป็นคนญี่ปุ่นนะจริงๆ มีจิตวิญญาณแห่งวิถีบูชิโดอยู่
นี่ Call of Duty หรือ Call of Samurai วะคิดเลย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ